ในชีวิตของมนุษย์นั้น สิ่งหนึ่งที่เรามองไม่ค่อยเห็น แต่กลับแบกไว้อย่างแน่นหนาโดยไม่รู้ตัวก็คือ ความคาดหวังนี่แหละ เราอาจไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังคาดหวัง เราอาจคิดว่านี่คือธรรมดาของคน แต่ความคาดหวังนั้นเปรียบเหมือนด้ายเส้นบางๆที่มองไม่ค่อยเห็น หากแต่พันธนาการเราไว้แน่นเสียยิ่งกว่าตรวนเหล็กเสียอีก เพราะมันมัดไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มัดใจ มัดความรู้สึก และมัดความเป็นอิสระของเราเอาไว้โดยสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปาทาน คือการยึดมั่นถือมั่น เป็นรากแห่งทุกข์ และความคาดหวังก็เป็นอุปทานประเภทหนึ่ง คือการไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือสิ่งที่เป็นอนาคตที่เราไม่สามารถควบคุม เราคาดหวังในคน คาดหวังในงาน คาดหวังในความรัก คาดหวังในครอบครัว คาดหวังในโชคชะตา และที่หนักที่สุด คือคาดหวังในตัวเอง บางครั้งก็สูงเกินจริง จนทำให้ตัวเรานั่นแหละที่ทุกข์ที่สุด เมื่อเราไปหวังว่าคนต้องเป็นแบบนี้ ชีวิตต้องเป็นแบบนั้น ใจเราก็ถูกล่ามไว้กับความต้องที่ไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติ เมื่อไม่เป็นอย่างที่หวังก็ทุกข์ และเราก็คิดว่าเป็นเพราะโลก ทั้งที่แท้จริง เป็นเพราะใจของเราเองต่างหาก